สวัสดีครับผู้ชมมื้อนี้สิพามาเมือง สวนมะพร้าวของลุงแอดเองเนี่ยแหละครับ มื้อนี้ พอดีมีลูกค้ามาซื้อมันต้องขึ้นเองเด้สวนนี่ ต้องขึ้นเองครับเนี่ยมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ คนที่ถืออุปกรณ์คือบันไดลิงบอกเขาเอิ้นบันไดหยังนี่ไม้ไดไม้ไผ่ กาดใส่ต้น มะพร้าวแล้วก็ปีนต่ออีกนี่ นี่ครับมื้อนี้ได้ เขาเรียกว่ามีเซียนขึ้นข้าว นี่ เอาครับมาเบิ่งวิธีขึ้นพี่น้องมา นี่ กำลังเห็นคลิปอยู่เอาผู้ใดอยาก <coughs> อุปกรณ์ที่สองนี่เชือกนี่เอาไว้ผูก ย้อนลงมาครับ เอาตามที่ จะเริ่มไป นี่ อุปกรณ์เพิ่นสิมีเลื่อยบางคนก็ใส่มีดเนาะ อันนี้เขาเลื่อยญี่ปุ่น สั้นๆน้อยๆสำหรับ เขาเรียกว่าเลื่อยจัดจัดมันก็ขาด สะดวกสบายพี่น้อง นี่เอากำลังสิขึ้นมาจับ เดี๋ยว บันไดปีนเนี่ยมึงบ่ได้เด้ คนปีนทอง นี่ครับกำลังขึ้นกำลังขึ้น เดี๋ยวเขาสิพาเมือง สวนนี้ลุงแอดขายถูกๆครับบักพร้าวแต่บ่บอกราคาดอกถูกอีหลี ถูกก็ท้องตลาดหลายเท่า นี่ขึ้นไปแล้วครับนี่ พร้าวตัวนี้สูงอยู่ประมาณสัก บ่ต่ำกว่า10 เมตรพุ่นละ นี่บักพร้าวหลายปีแล้วของลุงแอดนะครับ เป็นบักพร้าวน้ำหอมล้วนๆเลยครับ ทั้งหวานหนานี่มันอาจจะหอมหน่อยเนาะมันน้ำหลาย นี่เพิ่นขึ้นไปแล้วบัดนี้เอา วิธีการ ขั้นต่อไปแซงซ้ายนี่มีประมาณสัก10 13 14หน่วยเด้อพี่น้องเนี่ย ดกอยู่ นี่เพิ่น โอ้มีแต่ว่า บักพร้าวแกก็มีแต่ร้อยบ่ขายดอกเอาให้มันล้นแล้วก็ออกนอจังค่อยแจกหมู่อยากพวกครับสวนนี้ ทั้งขายทั้งแจกครับ ผู้ใดอยากกินก็มาเองครับมาสอยเองอีกได้ครับบ่ห้ามบ่หวง ซ้ำสิกินเนี่ย แต่สิให้ลุงแอดเอาไปฝากโอ้ยยอมยอม <laughs> ยอมตอนไหนตอนขนครับ <laughs> ตอนขนแล้วตอนเราเอาลงเนี่ยละ นี่ครับ นี่ ใส่บันไดมันก็บ่เมื่อยหลายเนาะ คือเฮาบ่ต้อง บ้านเฮาเอิ้นโอบขึ้นเนาะ กว่าสิฮอดมันสิสูง บัดนี้บันไดซอยได้ประมาณเหลืออยู่ 3 เมตรนี่ มันก็บวก 2 เมตรจังซี่ <coughs> สวนโรงเรียนนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนี่พี่น้องนี่ เบิ่งง่ายง่าย มะพร้าวน้ำหอมนี่ ต้นเพิ่นสิเรียว บ่ใหญ่ดอก ตั้งแต่โคนขึ้นไปเลยเพิ่นสิบ่เรียวเด้ ถ้าโคนใหญ่ๆ นี่เขาเรียกมะพร้าวน้ำหวาน อันนี้ทั้งหวานทั้งหอม ผู้ใดกินแล้วก็ติดอกติดใจว่าซั่นเด้ นี่ สับ นี่เซียนเพิ่นต้องสับต้องเบิ่ง เคาะเบิ่งก็ได้บางคนนะ ถ้าเปลือก เขาเรียกว่า บ้านเฮาเอิ้นหยังก่อ เปลือก เปลือกมีเนื้อเยื่อแหละ แสดงว่าเฒ่า คือแก่นะ แต่ว่าคันยังขาวๆ อยู่นี่ พอดีกะเบิ่งกะง่ายครับ เพิ่นผู้ใดเคยมาเฮ็ดแล้วสิฮู้ นี่ จั่งแซงซ้ายนี่ 50 50 เด้อ แซงลูกดกๆ นี่ โอ้ย นี่เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่สุดยอดเลย ขอบคุณที่ชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป